หอมจังเลยนะคะแชมพูผมดกนะคะนี่แหละนะคะที่ประธานใช้ทุกวันนะคะแล้วก็นี่เลยครีมนวดนะคะนวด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 หอมมากนะคะ รักที่สุดเลยนะคะกับสินค้าชุดนี้ค่ะแล้วก็ที่พลาดไม่ได้เลยตัวนี้แหละนะคะเป็นโทนิกนะคะที่ ปลุกผมนั่นเองนะคะฉันประธานก็จะต้องฉีดค่ะฉีดตรงที่ผมร่วงนี่แหละนะนี่นะคะฉีดนะคะต้องฉีดค่ะฉีดแล้วก็นวดไปด้วยนะคะนวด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 ด้วยเลยด้วยนะคะเราต้องนวดค่ะนวดนวดนะคะ จิ้มคันหอมด้วยนะคะ มีส่วนผสมหลักนะคะงานวิจัยของเราเลยนะคะที่กระตุ้นนะคะหนังศีรษะของเราจะมีนะคะ ของดอกอัญชันนะคะมีว่านหางจระเข้ค่ะนะคะแล้วก็มีสารสกัดอีกเยอะเลยนะคะ นวดอย่างนี้นะคะนวดนวดนวดนะคะ ก็โอเคนะคะแล้วก็ที่สำคัญทุกท่านรู้ไหมคะว่างานวิจัยของนะคะดอกโรสแมรี่นี่แหละนะคะที่จะกระตุ้นนะคะให้ผมเรานะคะ งอกออกมานะคะนี่แหละงานใช้มาก็จะเป็น เกือบปีแล้วนะคะ นี่แหละนะคะตัวนี้ก็ภูมิใจนำเสนอค่ะเปิดก่อนเลย เป็นเซรั่มนะคะเดี๋ยวก่อนจะเริ่มรายการกันเรามาบำรุงผมกันก่อนนะ นี่เซรั่มค่ะ โอเคสวยละมั่นใจละ สดใส สวยงามค่ะ หอมมากค่ะรู้สึกมั่นใจมากนะคะกับผลิตภัณฑ์ชุดนี้ค่ะผมหนาดกดำค่ะ คุณเจอปัญหานี้อยู่ใช่ไหมคะผมร่วงเป็นกำผมขาดผมแตกปลายนะคะผมร่วงเป็นหย่อมๆเป็นกระจุกค่ะผมบางจนหนังศีรษะเราหน้าหัวล้านกันไปเลยทีเดียวนะคะบางคนก็หัวเถิกนะคะหน้าผากกว้างเพราะผมร่วงนะคะบางคนนะคะหัวล้านตรงกลางกระหม่อมเลยขาดความมั่นใจกันเลยใช่ไหมคะเนื่องจากบางท่านนะคะเกิดจากการแพ้สารเคมีจากการทำสีผมบ่อยๆนะคะจนหมดความมั่นใจไปเลยนะคะก็อยากรักษากันใช่ไหมคะอยากรักษาทำยังไงให้ผมกลับมาดกดำเหมือนเดิมแต่ก็กลัวเสียเงินแล้วไม่ได้ผลถ้าไปหากันมาแล้วใช่ไหมคะไปรักษากันมาแล้วฉะนั้นปัญหาผมร่วงผมบางหัวล้านนะคะที่ทำให้คุณเป็นกังวล และหมดความมั่นใจปัญหาเหล่านี้จะหมดไปทันทีนะคะเมื่อคุณเปิดใจมาใช้สินค้า ชุดนี้ค่ะก็จะเป็นแชมพูผมดกของเรายูมีเชอร์แกนแชมพูนะคะแชมพูผมดกนะคะแล้วก็เป็นยูมีเชอร์แคนนะคะ conditioner นะคะตัวนี้นะคะตอนขณะที่เรานะคะใช้เราก็ต้องนวดหนังศีรษะนะคะเพื่อการกระตุ้นการเกิดผมใหม่นะคะตรงนี้นะคะเราก็ต้องใช้ร่วมกับนะคะ CTC นะคะ Hair Tonic เป็นโทนิกนะคะปลูกผมค่ะตัวนี้ก็เป็นการกระตุ้นการเกิดรากผมใหม่นะคะเกิดการมีผมใหม่เกิดขึ้นนะคะให้เรานะคะมีผมดกดำกลับมาเหมือนเดิมค่ะและสำหรับคนผมแห้งแตกปลายนะคะแล้วก็ผมหลุดร่วงเป็นกำๆเนี่ยแนะนำให้ใช้เซรั่มนะคะยูมีลาวิต้าค่ะบำรุงผมให้กลับมานะคะมีน้ำหนักนะคะอาจจะใช้ก่อนใดนะคะแล้วก็หรือระหว่างวันค่ะที่รู้สึกว่าผมมันแห้งนะคะบำรุงไปเลยนะคะจะเห็นได้ถึงผมกลับมีน้ำหนักกลับมาเหมือนเดิมอย่างรวดเร็วเห็นผลในครั้งแรกที่ใช้เลยนะคะฉะนั้นวันนี้นะคะประธานจะบอกนะคะว่าประธานนะคะเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับเส้นผมทุกท่านรู้ไหมคะว่าประธานเคยแพ้สารเคมีนะคะซึ่งนะคะก่อนหน้านี้ค่ะประธานเป็นคนที่มีผมสีขาวก็เรียกว่าหงอกนั่นเองนะคะเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆฉะนั้นเลยเป็นคนที่ชอบทำสีผมชอบย้อมผมค่ะไปซื้อแชมพูปิดผมขาวมาใช้นะคะใช้ไป สักประมาณครั้งที่2อะค่ะเกิดอาการแพ้นะคะอาการแพ้ของท่านคือการคันหัวค่ะคันหัวผมร่วง คือร่วงหนักมากนะคะเอามือไปจับผมนะคะผมก็หลุดมาเป็นกำๆเลยเสยผมทีไรลูบผมทุกครั้งผมก็ติดมือมาเป็นกำค่ะมันกลุ้มใจมากนะคะขนาดเลิกใช้แชมพูตัวนั้นไปหลายเดือนนะคะผมก็ยังไม่หยุดร่วงนะคะมันก็เลยทำให้ใจคิดว่าจะทำยังไงดีเนาะจะให้ผมเรานะคะ มันหยุดร่วงนะคะไม่งั้นนะคะผมเราจะต้องร่วงหมดหัวอยู่เลยพอดีนะคะก็เลยมาคิดสูตรค่ะคิดสูตรงานวิจัยของแชมพูชุดนี้นะคะเพื่อนะคะให้ผมกลับมาดกดำเหมือนเดิมนะคะเมื่อก่อนนะผมจะบางมากตรงบริเวณข้างหัวเนี่ยนะคะแสกไป นะคะทีไรนะคะก็ขาดความมั่นใจแล้วมีความกังวลนะคะฉะนั้นสูตรนี้นะคะเป็นสูตรงานวิจัยนะคะเกี่ยวกับการทำให้ผมดกนะคะการเร่งการเกิดผมใหม่นะคะฉันมาดูกันค่ะว่าการที่เรานะคะเปลี่ยนชีวิตนะคะด้วยแชมพูครีมนวดนะคะหรือเซรั่มหรือโทนิกชุดนี้นะคะหลังจากที่กลุ้มใจมาหลายเดือนนะคะก็อยากแนะนำนะคะให้ทุกคนนะคะลองใช้ดูค่ะเพราะเราจะได้รู้ว่านะคะรู้เลยค่ะตั้งแต่ตอนแรกที่ใช้นะคะว่าผมเราเนี่ยนะคะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนใช่ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ3วันนะคะที่ผมร่วงหลุดค่ะพอใช้ไปวันที่5เนี่ยเว้าเลยนะคะเกิดอะไรรู้ไหมคะ3วันผมร่วงนะคะหลุดน้อยลงนะคะใช้ไป5วันค่ะผมร่วงไม่ถึง2เส้นต่อเดือนนะคะลูกผมนะคะงอกขึ้นมาใหม่เต็มไปหมดเลยนะคะตรงนี้นี่ก็เริ่มยาวนะคะยาวขึ้นมามากแล้วนะคะใช้ไปนะคะตอนนี้ก็น่าร่วมจะ จะเกือบ 6-7 เดือนแล้วนะคะและยอดของชุดเราเนี่ยถล่มทลายมากนะยอดขายนะทะลุเป้าไปเลยทีเดียวนะคะเพราะนะคะมันทำให้เห็นผลจริงนะคะผมหนาขึ้นเป็นเท่าตัวแถมดกดำเงางามนะคะความประทับใจที่สุดเลยนะคะฉะนั้นเรามาดูกันค่ะว่าวงจรชีวิตของเส้นผมมันเป็นอย่างไรนะคะวงจรการงอกของเส้นผมแบ่งออกเป็น3ระยะคือระยะการเจริญเติบโตระยะหยุดการเจริญเติบโตและระยะหลุดร่วง ระยะการเจริญเติบโตนะคะที่เขาเรียกว่าอนาเจนเนี่ยจะคงอยู่เป็นระยะเวลา 2-6 ปีช่วงระยะเวลานี้นะคะถูกกำหนดไว้แล้วนะคะโดยพันธุกรรมค่ะยิ่งต่อมรากผมนะคะอยู่ในระยะการเจริญเติบโตนานเท่าไหร่นะคะผมจะยิ่งงอกได้ยาวมากเท่านั้นเลยทีเดียวนะคะและระยะต่อไปค่ะระยะหยุดการเจริญเติบโตนะคะหรือเรียกว่าแคทาเจนนะคะซึ่งระยะหยุดการเจริญเติบโตนี้คือระยะที่เปลี่ยนผมระหว่างระยะการเจริญเติบโตนะคะและระยะหลุดร่วงนะคะคงอยู่ระยะเวลาประมาณ 2-3 สัปดาห์ค่ะเส้นผมนะคะจะหยุดงอกนะคะและพักให้ต่อมรากผมได้ฟื้นบำรุงตัวเองนะคะในระยะหลุดการเจริญเติบโตนี้นะคะต่อมรากผมจะหดตัวนะคะจะส่งให้เส้นผมถูกดันขึ้นมาด้านบนนะคะคือมันพร้อมที่จะงอกออกมาใหม่นะคะแล้วระยะสุดท้ายคือระยะหลุดร่วงนะคะเทโลเจนนะคะระยะหลุดร่วงนี้ค่ะระยะหลุดร่วงคือระยะนะคะพักเวลานะคะในการให้ผมมันหลุดออกมานะคะซึ่งใช้เวลาประมาณ 1-4 เดือนค่ะเมื่อสิ้นสุดระยะพักนะคะเส้นผมจะหลุดร่วงนะคะและจะเกิด เส้นผมใหม่งอกขึ้นมาแทนทันทีเลยนี่คือเป็นธรรมชาติของวงจรของเส้นผมนะคะแต่คนที่ผมร่วงหัวบางหัวล้านนะคะวงจรชีวิตของเส้นผมนี้นั่นหมายความว่าคุณไม่สามารถกระตุ้นการเกิดเส้นผมขึ้นมาใหม่ในทุกๆรูขุมขนนะคะบนหัวก็บนหนังศีรษะของเรานั่นเองนะคะฉะนั้นนะคะหลุดแล้วหลุดเลยไม่สามารถเกิดขึ้นมาใหม่ได้สาเหตุของผมร่วงเกิดจากการอดนอนนอนน้อยนะคะการเจ็บป่วยด้วยสาเหตุจากโรคบางอย่างพันธุกรรมหรือแพ้แชมพูหรือแพ้สารเคมีจากการทำสีผมการกินอาหารรสจัดหรือโลหิตจางการให้คีโมฉายแสงอะไรต่างๆนี้นะคะการเปลี่ยนฮอร์โมนหลังจากคลอดบุตรด้วยนะคะการกินยาบางชนิดนะคะก็เป็นหลายสาเหตุเลยนะที่ทำให้เซลล์ต้นกำเนิดหรือสเต็มเซลล์นะคะทั่วร่างกายของเรานี้เองนะคะ ซึ่งจะไปเน้นตรงบริเวณหนังศีรษะถูกทำลายรากผมฝ่อทำงานได้น้อยลงการเกิดการหลุดร่วงของเส้นผมก่อนกำหนดส่งผลให้การผลิตเซลล์ใหม่นะคะของเส้นผมเราเนี่ย เพื่อชดเชยนะคะการงอกใหม่ของเส้นผมตรงนี้นะคะลดลงทำให้ผมหลุดร่วงมากขึ้นค่ะฉะนั้นวันนี้นะคะยูมีพลัสค่ะมีสารสกัดจากสมุนไพรและงานวิจัยนะคะ ที่เข้มข้นไปด้วยคุณภาพสูงค่ะ แค่เราใช้ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนี้นะคะ แชมพูครีมนวดโทนิกเซรั่มร่วมด้วยนะคะ พร้อมกันไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ครีมนวดนะคะโทนิกนะคะหรือเซรั่มเนี่ยต้องนวดนะคะ นวดบริเวณที่มีปัญหาค่ะ หรือบริเวณที่ผมบางนั่นเองนะคะ เพื่อให้เลือดไหลเวียนนะคะทำให้สารสกัดซึมลงลึกถึงระดับสเต็มเซลล์ค่ะ ฉะนั้นค่ะ ใครที่เจอปัญหาผมร่วงนะคะ หรือผมไม่แข็งแรงหลุดร่วงง่ายนะคะลองหันมาใช้นะคะ แชมพูครีมนวดของเราทั้งหมดนี้นะคะ ที่มีสูตรสมุนไพรนะคะ รับรองว่านอกจากจะช่วยคุณมีผมที่แข็งแรงขึ้นแล้วนะคะ เรานะคะยังทำให้นะคะ ผมของคุณนี่นะคะสามารถงอกขึ้นใหม่ได้นะคะ ได้อย่างรวดเร็ว ผมคุณก็จะดกดำกว่าเก่าด้วยค่ะฉะนั้นหนึ่งในความภูมิใจของเราเลยนะคะ เราภูมิใจมากกับสินค้าชุดนี้นะคะ ที่ทำให้นะคะคุณแม่นะคะ หรือจะเป็นคุณแม่ที่คลอดบุตรผมร่วง หรือคนที่แพ้เคมีต่างๆนะคะผมกลับมาดกดำเหมือนเดิม เรามีผู้เชี่ยวชาญให้คำแนะนำตลอดเวลานะคะ ที่ใช้ผลิตภัณฑ์พร้อมทั้งวิธีการดูแลสุขภาพอย่างละเอียดค่ะ แล้วคุณจะรู้สึกดีแค่ไหนคะ ถ้าเส้นผมคุณนะคะ จะไม่เป็นปัญหาในการใช้ชีวิตของคุณอีกต่อไปนะคะ ผมคุณก็จะกลับมาดกดำเหมือนเดิมแล้วนะคะ ความมั่นใจของคุณก็กลับมาอย่างเต็มเปี่ยมใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขนะคะ ฉะนั้นนะคะ สินค้าเรานะพร้อมเสิร์ฟชีวิตความสุขให้กับคุณทุกขณะจิตนะคะนั้นนะคะ ให้ทุกคนนะคะติดตามนะคะผลิตภัณฑ์ยูมีพลัสในหมวดต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอมอบสินค้าดีๆให้กับทุกท่านค่ะ